สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกับ Object 705A นะครับ ซึ่งผู้เล่นชื่อว่าซากอนนะครับ เป็น Heavy Tank ของโซเวียตป้อมหลัง tier 10 นะครับ ซึ่งซากอนนี่มากับเพื่อน เพื่อนเล่นเป็น Type 5 Heavy ด้วยนะครับ มาด้วยกัน 2 คน อยู่ใน map เหมืองเกิดทางฝั่งใต้แล้วก็ซากอนนี่ขึ้นมาเล่นตรงกลาง มีอาร์ตี้ ข้างละ 2 คันนะครับ มาแล้ว ลงเพื่อนโดนลงเนี่ยแล้วก็ อยู่ในห้อง tier 9 tier 10นะครับซากอนขึ้นมาเห็น T10 เนี่ยซัดเข้าไปเต็มๆ738 นะครับ ตรงนี้นี่เป็นเนินเล็กๆนะโผล่แต่หัวนี่ได้อยู่นะครับได้อยู่โอ้ยจอนซ้ำรัวๆแล้วก็อีกนัดนึงครับเรียบร้อยครับ เก็บ T10 ไปคิวแรกนะครับ มี Object 277 ยิงเข้ามาก็ยังบล็อกสบายๆ แล้วก็ลุกคืบขึ้นมาครับ พยายามจะยิง 277 ด้วยลูกธรรมดานี่แหละแหมมันกระดกนิดนึงได้อยู่ครับโอ้โห นัดนี้ หัวบินครับหมดหลอด 2,000 กับ 9โอ้โห277 bye bye เลย เศร้าไปครับ โดนทีเดียวรู้เรื่องแล้วก็อีกนัดหนึ่งโอ้โห AE phase 1ไฟไหม้ ตรงนี้ triple kill ไป โอ้โหโหดจัด โหดจัดจัดนะ คนเดียวครับ3 kill ตรงนี้ โอ้โห บอกเลยว่าโหดสุดๆ โหดจัดจัดนะโอ้โหเรียบตรงนี้เรียบครับหายเกลี้ยง ซากรเดินขึ้นเลยแบบชิวๆสบายๆ โอ้โห แล้วที่ต้นเกมนี่ที่ผมเห็นนี่เขาเอาอุปกรณ์มาใส่แค่2อย่างคือ โหลดเร็วกับพัดลมนะครับอีกช่องหนึ่งไม่ได้ใส่ ไม่แน่ใจว่าไม่มีตังค์หรืออะไรก็ไม่รู้นะแต่มาแค่นี้นะครับ คือคนจะโหดนะไม่จำเป็นต้องแบบอะไรเยอะนะ โหดมันจะ โอ้สุดจริงๆ สุดจริงๆครับแล้วตอนนี้เพื่อนในทีมนี่ ดันทั้งฝั่งตะวันออกขึ้นไปแล้วนะครับ สากรก็ติ๊กตรงนี้ครับฝั่งตะวันตกเพราะว่าไม่มีคนเข้าไปดูเลย ไม่มีคนดูเลยตรงฝั่งนั้นนะครับปล่อยโล่งเลย แล้วก็เห็นแล้วครับ ลีโอพาร์ดครับ แต่ว่าระยะไกลครับอ่ะเจอแล้วฮะ แหมมัน เบี้ยวครับเบี้ยวแล้วมันก็ย้อยลงไปด้วยไม่โดนนะครับไม่โดนคือ ก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่ามันเป็น heavy tank แล้วมันก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นด้วยไม่งั้นมันก็จะ ทุกคนก็จะเอาไป snipe กันเพลิน เขาก็ทำไว้แบบนี้นะครับ แต่เมื่อกี้มันก็น่าโดนอยู่นะ <laughs> เมื่อกี้ก็น่าโดนอยู่นะ อ่ะ ดันขึ้นมาอีกครับ อยู่ข้างล่างนี่เต็มเลยครับ E100 T95 E100 2 คันนะครับ แล้วสากรเล่นคันนี้นี่เป็นรถที่ มุมกดน้อยนะครับป้อมหลังนี่ เล่นยากจริงๆนะครับเล่นกับมุมกดนี่ วนมาหนึ่งรอบครับ ตอนนี้สกอร์4เท่าครับ วนมาหนึ่งรอบแล้วเอาซ่าของ MX 1390นะบังแล้วก็มาครับดักยิง T54 เข้าไปหนึ่งนัด581แล้วจอนซ้ำไปอีก E100 ครับออกมาครับ แต่ตัวเองพร้อมอยู่แล้วนะครับพร้อมอยู่แล้วมาพร้อมบวกนะครับ ลูกฮีท เจาะแก้ม นัดนี้ไม่เข้าครับเพราะว่าเขาเอียงแก้มรับรอเลยนะฮะ ยืนแลกกันเลยครับ บอกยืนแลกกันเลยมา ยืนแลกกันไป ที่คาดผม แม่นๆเนี่ย673แล้วจอนมาแล้วครับ1นัด285คือสากรนี้แบบ ยืนแลกจริงๆนะ ไม่ไปไหนครับลูกฮีทครับเพจล่างทันไม่เอ่ยทันอยู่ครับเต็มๆครับแล้วเพื่อนซ้ำไปเรียบร้อยครับ E100 ไปแล้วครับ คนที่ตามมาอีกคันหนึ่งด้านหลังเป็นเทอร์เทส ยังอยู่กับลูกฮีทครับลูกทอง มีแค่ซ่าของ1390บังตัวรถให้อยู่นะครับโอ้จอนมาอีกแล้วจอนมาอีกคันหนึ่งแล้วนะครับ ตันครับ มึนๆหน่อย พยายามจะเล็งหัวเทอร์เทสยิงเข้ามาก็แค่โดน track เหลืองๆยิงหัวครับ โอ้ปราณีตจริงๆ โอ้กว่าจะยิงได้นะ657ครับ ต้องเน้นจริงๆนะครับต้องเน้นจริงๆ ยืนยอมโดนจอเลยนะครับ เทอร์เทส อีกทีหนึ่ง โอ้นัดนี้เข้า700ครับ704อีกนัดหนึ่งนี่มีลุ้นได้4 kill แล้วนะฮะ เทอร์เทสขึ้นมาแบบนี้สบายครับ เทอร์เทสจะถอยแล้วนะจะถอยแล้วหัวไม่เอ่ย หัวเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ4 kill ไปแบบนิ่มๆ เชือดนิ่มๆเนี่ยเชือดนิ่มๆเลยโหดจัดๆโอ้แล้วจีซอนี่เขาแบบป่วนจริงๆนะมาถึงฐานเลยนะ เจาะเข้ามาตรงกลางมายังไงครับ มายังไงครับ ซากรต้องถอยมาช่วยยิงนะครับ จะโดนหรือเปล่าโอเคครับ เพื่อนในทีมเก็บไปก่อนนะครับ สกอร์8-5ครับเกมนี้แม่ สนุกจริงนะครับแต่ว่าหันมาดูทีนึงเพื่อนที่พาทูนมาด้วยกันนี่ไปแล้วครับเรียบร้อยนะครับ <laughs> ทิ้งให้ซากรเล่นอยู่คนเดียวแต่ว่ายังดีตรงที่ว่า สามารถ คุมพื้นที่ข้างบนนี้ได้แล้ว ลีโอพาร์ดครับมาทำไมครับและเพิด616นะ บล็อกได้แบบสบายๆครับ จอนมาอีกแล้วโอ้โหโดนมา200กว่าโดนจอนเยอะที่สุดแล้วตอนนี้ แต่ว่าซ่อมเร็วอยู่ครับ ซ่อมเร็วอยู่ แล้วก็ ลีโอพาร์ดกับแรปเพิร์ดเนี่ยคือ มีหลายคนคอมเมนต์นะเวลาผมบอกว่าลีโอพาร์ดก็บอกว่าแรปเพิร์ดพี่เวลาผมบอกแรปเพิร์ดก็บอกลีโอพาร์ดได้ไหม อะไรก็ได้นะฮะขอร้องนะครับอะไรก็ได้นะ <laughs> เหมือนกันแหละนะ เอาใจไม่ถูกจริงๆแม่แล้วซากรนี่ ดันซ่าของ1390เป็นโล่เคลื่อนที่ไปเลย นะ ดันเป็นโล่เคลื่อนที่ไปเลย อยากตั้งตรงไหนก็ได้แค่มีซากแค่นี้ก็ได้หมดนะครับได้หมดตอนนี้ลูกทองเหลืออยู่2นัดนะครับลูกทองอยู่เหลือ2นัดเอาเจอครับ WT โล่งๆแบบนี้ ซัดเข้าไปเต็มๆครับ641แล้วจอเราซ้ำนะครับแล้วตรงนี้ยักษ์ E100 ครับ ถอยไหม ไม่ถอยครับยักษ์ E100 ก็ยักษ์ E100 ไปนะไม่สนใจนะครับ เก็บนี่หลบเข้าไปแล้วเอายักษ์ E100 ครับเพจล่าง หัวแท็กมา ไม่รู้ยังไงนะเพราะว่าเอาลูกฮีทยิงเมื่อกี้นะครับเป็นลูกทอง แล้ว T54 เหมือนจะเข้ามาแฟรงค์ด้านหลังนะครับเอ้าโดนนะ เลือดลดอยู่นะ แต่ว่าซากรนี่ไม่ได้สนใจครับ เรียบร้อยครับ T54 โดนเพื่อนเก็บไปครับ โอ้โหนิ่งจริงๆแล้วเมื่อกี้ก็ ยิงยักษ์อีร้อยไปด้วยนะครับ เหลือ2คันสุดท้ายครับจอนทั้งคู่ครับ M53 ทับ M55 แล้วก็ GWE 100ยิงดีนักใช่ไหม เขามาแล้วนั้นตัวเอง คันสุดท้ายครับตรงนี้เลยครับ GWE 100เล็งเหนาะๆแล้วซัดเข้าไป546แหมเหลือไว้แค่4ไม่งั้นก็ได้5คิวแล้วโอ้โห แต่ยิงไปไม่น้อยครับไม่น้อยจริงๆนะเดี๋ยวไปดูคะแนนกัน ในเกมนี้นี่มันจริงๆนะยิงได้มันจริงๆนะก็เอ็มแตกเรียบร้อยนะครับได้เอ Tanker นะครับได้เหรียญ Confederate หรือว่าสัมพันธมิตรด้วยนะครับ Steel Wall กำแพงเหล็กนะแล้วก็ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่นะครับได้เงินมา130,000ค่าประสบการณ์ 2,532 แล้วก็พันธบัตรอีก 7 ใบ ชื่อในเกมชื่อซากร123 นะครับยิงไปเพียบครับ 9,647 damage นะครับ 4 kill ด้วยกัน ค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,468 นะครับ แต่ว่าที่สะใจที่สุดก็เห็นจะเป็นคันนี้แหละนะครับ ที่ยิงไป 2,000 กับ 9 นะ โอ้โห หัวบินนะ สุดยอดจริงๆนะ ยิงไป 17 นัดเข้าเป้า 16 เจาะเกราะ 13 damage รวม 9,600 นะครับ บล็อกไป 3,001 แล้วก็มี assist อีก 2,451 เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 14,000 ค่ากระสุน 71,000 แล้วก็ยุทธปัจจัยอีก 6,000 นะครับ เหลือเงินมาใช้ด้วยนะ 45,000 นะ เพราะว่าเกมนี้ยิงไปเยอะมากนะ เยอะมากจริงแล้วสะใจจริงโหดจริงๆนะโอ้สนุกมากๆเลยขอบคุณซากรด้วยสำหรับคลิปมันๆแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ